หนึ่งชีวิตเวลาที่มีทำดีได้กี่ครั้ง ออกมาทำเพื่อโลกของเราเติมไฟด้วยความหวัง มันทุ่มเทโดยไม่ต้องคิดกันด้วยจิตอาสา ดูแลรักษาธรรมชาติทั้งน้ำและลำธารคนที่พูดไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
อ่าเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์อ่าสาขาการพัฒนาสังคมนะคะ ภาควันนี้จะเป็นภาคพิเศษนะคะที่เข้ามาร่วมค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะมาที่ได้มาร่วมกิจกรรมอะค่ะ
ค่ะเป็นเป็นครั้งแรกนะคะที่มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเกี่ยวกับภาคีเครือข่ายเกี่ยวกับหน่วยงานพัฒนาเพราะว่าส่วนตัวเราก็เรียนเกี่ยวกับสาขาการพัฒนาสังคมและอีกอย่างก็คือว่าจะมีโอกาสได้ร่วมฝึกประสบการณ์วิชาชีพกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานีค่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมแรกที่สามารถช่วยเหลือในด้านของภาคปฏิบัติเกี่ยวกับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
แล้วในวันนี้เราคิดว่าถ้ามีโอกาสเราจะเข้ามาร่วมดำเนินกิจกรรมอีกไหมคะ หรือว่าเราสามารถนำไปต่อยอดในพื้นที่ของเราได้ไหม
ค่ะในแนวทางเกี่ยวกับการปฏิบัติถ้าเกิดว่ามีมีให้เราสามารถเข้าร่วมอีกก็จะมาเข้าร่วมได้แต่ครั้งต่อไปเราก็จะมีการแก้ไขเกิดขึ้นหมายถึงว่าครั้งแรกที่เรามาเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเตรียมมาคืออะไรไม่ว่าจะเป็นยากันยุงหรือว่า อุปกรณ์ที่เรานำมาค่ะครั้งต่อไปก็จะมีการทำให้ดีขึ้นในแนวทางการต่อยอดนะคะก็หมายถึงว่าเกี่ยวกับชุมชนเราก็จะมีทรัพยากรธรรมชาติที่เรานำตรงนี้สามารถไปแก้ไขในเกี่ยวกับในชุมชนของเราได้ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะที่ได้มา ร่วมกิจกรรม กับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะที่ได้ส่งนะคะนิสิตนักศึกษาเข้ามาร่วมกิจกรรมค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามารับรู้นะคะ ความรู้สึกของเครือข่ายของเรานะคะ วันนี้เครือข่ายทสมของเรานะคะ มีความเข้มแข็งอย่างมากเลยนะคะ ก็เนี่ยทำงาน หนักมากค่ะ คือยกก้อนหิน <laughs> เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเครือข่ายของเรานะคะ ในวันนี้ค่ะ แม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อุบลรัตน์ค่ะ แม่อุบลรัตน์ภูมิวงศาค่ะ บ้านหนองคำค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแม่วันนี้ที่ได้มาทำกิจกรรมค่ะ
อุ้ยดีใจและภูมิใจมากค่ะ ได้ทำกิจกรรม จิตอาสาค่ะ
ค่ะ และคิดว่าการทำฝายของเราในวันนี้จะช่วยประโยชน์ในพื้นที่ของเราได้อย่างไรบ้างคะ จะช่วยดูแลรักษาทรัพยากรของเราในด้านไหนบ้าง
ช่วยแบบ ชะลอน้ำค่ะ ก็ชะลอน้ำไม่ให้ กัดเซาะตามไอ้ ไอ้
หน่อไม้ก็จะได้
ต้นไม้ มีกิน แล้วก็จะเป็นที่กักน้ำด้วย บางทีก็มีสัตว์อะไรที่จะให้ชาวบ้านมา หากินตามธรรมชาติได้
ค่ะก็กิจกรรมและโครงการทำฝายชะลอน้ำในวันนี้นะคะ ทางเครือข่ายทสมตำบลอุบมุง ก็ขอขอบพระคุณ ทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานนะคะ ที่ได้มาร่วม ช่วยกันให้โครงการสำเร็จในวันนี้ เช่น ทางฝ่ายทหารรสิบสามพันสองนะคะ แล้วก็ นักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี หน่วยจัดการต้นน้ำห้วยหลวง นะคะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สสจ ที่มาร่วมด้วยในวันนี้ ดิฉันในนามตัวแทน ของเครือข่ายทสมตำบลอุบมุง และประธานเครือข่ายทสมอำเภอหนองวัวซอก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณมากค่ะ